สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดโดนแล้วเพื่อไทยจวกยับบิ๊กตู่ คือเนื้อร้ายต้องตัดทิ้งก่อนประเทศจะตาย ไล่ลาออกทันที โดยเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ปี 2563 นางสาวอรุณี กาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญในวันที่ 26-27 ตุลาคมนี้ว่า พรรคเพื่อไทยจะประชุมสสในวันที่ 25 ตุลาคม เพื่อเตรียมความพร้อมครั้งสุดท้ายในประเด็นการอภิปราย โดยเป้าหมายหลักคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเพราะเป็นต้นเหตุแห่งปัญหาทั้งมวล ท่าทีที่ไม่ยอมรับความผิดพลาดในการบริหารประเทศจนประเทศเดินต่อไปไม่ได้เกือบทุกๆด้าน นางสาวอรุณีกล่าวต่อว่าปัญหาด้านเศรษฐกิจขณะนี้ตัวเลขหนี้สินภาคครัวเรือนของไทยพุ่งสูงถึง 83% ของ GDP ประชาชนไม่มีรายได้ การอุปโภคบริโภคชะลอตัว ภาคการส่งออกติดลบ ภาคการท่องเที่ยวที่ยังไม่มีทีท่าฟื้นตัว ขณะที่การบริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดมาตลอด ไม่มีวิสัยทัศน์ นำพาประเทศไปสู่ความขัดแย้ง ใช้ความรุนแรงในการปราบปรามผู้ชุมนุมที่ชุมนุมโดยสันติวิธี การใช้กฎหมายคุกคามผู้ที่เห็นต่างและจับกุมดำเนินคดี นางสาวอรุณีกล่าวอีกว่า ปัญหาของรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่ร่างขึ้นมาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับการสืบทอดอำนาจของคสช.จนกลายเป็นปัญหาที่ประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่าเป็นเครื่องมือในการสืบทอดอำนาจเผด็จการ จึงต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน ปัญหาทั้งหมดคือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะเน้นย้ำ เพราะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ชุมนุมออกมาขีดเส้นตายให้พลเอกประยุทธ์ลาออก นางสาวอรุณีกล่าวต่อว่าการที่พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านเข้าร่วมประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญในครั้งนี้ แม้จะถูกบีบด้วยเงื่อนไขของเวลาและญัตติของรัฐบาล แต่สิ่งหนึ่งในฐานะพรรคการเมืองฝ่ายค้านต้องทำคือการหาทางออกในกระบวนการทางสภา เรามีหน้าที่ปกป้องประชาชนและประเทศชาติด้วยการนำเสนอข้อเท็จจริงในสภา หากไม่ใช้เวทีสภาในการหาทางออกจากปัญหาร่วมกัน จะยิ่งทำให้ปัญหาลุกลามบานปลายเกินกว่าที่พลเอกประยุทธ์จะรับผิดชอบได้โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวด้วยว่าจุดยืนของเราคือนายกต้องลาออกทันทีรัฐบาลต้องหยุดคุกคามประชาชนทันทีปล่อยตัวผู้ถูกจับกุมทั้งหมดและเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเร่งด่วนตอนนี้ประเทศเปรียบเหมือนผู้ป่วยโรคเบาหวานถ้าเกิดแผลลุกลามต้องตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตพลเอกประยุทธ์คืออวัยวะที่ต้องตัดทิ้งก่อนประเทศจะตาย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ไอ้ตู่เป็นเนื้อร้ายมา7 ปีแล้วเพิ่งตื่นกันหรือประเทศไทยตอนนี้เป็นซากไปแล้ว ลาออกก็จบประเทศจะได้ไปต่อแบบมีระบบแต่ตอนนี้มันเป็นระบบโจรคนเราต้องมีจิตสำนึกความเป็นคนเด็กยังไม่เอาเลยไปเสียทีเถอะตู่อยากให้บ้านเมืองมีความสงบสุขจะดื้อด้านอยู่ไปทำไมอีกรังแต่จะทำให้บ้านเมืองป่นปี้7 ปีที่ผ่านมาแทบไม่มีสาระแก่นสารอะไรเลยแถมยังสร้างความแตกแยกในสังคมอีกลาออกน่ะดีแล้วก่อนที่ทุกอย่างจะพังพินาศคนที่เป็นทหารมาทั้งชีวิตไม่มีความรู้ด้านบริหารเลยถ้าเป็นบริษัทคุณ คุณจะรับเข้าทำงานไหมนายกควรลาออกตั้งนานแล้วบัตรเขย่งต่างๆมากมายที่เหลื่อมล้ำตรวจสอบไม่เป็นกลาง ใช่ค่ะพูดขนาดนี้เขาก็ยังไม่ลาออกถ้าเห็นแก่ประเทศลาออกไปเถอะค่ะต่างประเทศเขายังไม่ยอมรับเลยนักท่องเที่ยวก็หายโรงงานก็ปิดและย้ายหนีคนตกงานอีกออกเถอะครับหรือยุบสภาไปเลยใช่ค่ะออกไปเถอะทุกวันนี้ข้าวเปลือกไม่มีราคาเลยตลาดแทบจะไม่ซื้อแล้วราคาแค่9 บาทกว่าถึง10 บาทกว่าเท่านั้นเองไม่เคยเห็นราคาข้าวต่ำขนาดนี้เลยตั้งแต่มันโตมาก็อยู่แต่ในระบบเผด็จการทหารฟังเบื้องบนสั่งและปฏิบัติตามแล้วก็มาสั่งเบื้องล่างให้ปฏิบัติตามคนอย่างมันจะไปฟังความคิดเห็นคนรอบข้างฟังเสียงส่วนใหญ่แบบประชาธิปไตยเป็นที่ไหนล่ะ ควายเอ้ยและอยากจะมาเป็นผู้นำประเทศถ้าบริหารประเทศดีและเจริญขึ้นเขาก็อยากให้อยู่ต่อค่ะแต่ถ้าอยู่ต่อไปแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นก็อย่าอยู่ต่อไปอีกเลยบ้านเมืองจะแย่และเลวร้ายไปกว่านี้ ออกเถอะครับงั้นจะเรียนมาแต่ละสายให้มันเมื่อยทำไมล่ะเรียนช่างก็ต้องไปเป็นช่างวาดจริงไหมล่ะทหารก็ต้องไปอยู่ ด้านรบโน่นไม่ใช่เอามาบริหารถ้าเป็นแบบนี้ก็รอวันเจ๊งกับเจ๊งอย่างเดียวออกเถอะครับอย่าดื้อดึงดันนักเลย เอาแล้วงานนี้สภาผวาม็อบล้อมรอบสองเตรียมแผนหนีวันถูกวิสามัญทั้งทางบกทางน้ำ เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม ปี 2563 นายสมบูรณ์ อุทัยเวียนกุล เลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้กล่าวถึงการรักษาความปลอดภัยของรัฐสภาในระหว่างการประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภา วันที่ 26-27 ตุลาคมนี้ว่า นโยบายของนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภานั้นมองว่ารัฐสภาเป็นสถานที่ที่ตัวแทนของประชาชนเข้ามาทำงาน ดังนั้นท่านจึงเชื่อมั่นว่าประชาชนจะมองว่าตัวแทนของพวกเขากำลังเข้ามาแก้ปัญหาเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ นายสมบูรณ์กล่าวต่อว่าที่ผ่านมาที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนายชวนก็ยังส่งสัญญาณให้รัฐบาลว่าควรจะยกเลิก เพราะจะทำให้กระทบต่อความรู้สึกของประชาชนลดน้อยลง โดยให้รัฐบาลทำเรื่องขอเปิดประชุมสมัยวิสามัญมายังสภา ซึ่งรัฐบาลก็ทำเรื่องขอมา ทำให้ภาพลักษณ์ที่ออกมาดูดีกว่า การให้สสขอเปิดประชุมสมัยวิสามัญเสียเอง ดังนั้นเชื่อว่าผู้ชุมนุมน่าจะเข้าใจว่าพวกเรากำลังทำงานให้กับประชาชน คงไม่จำเป็นต้องมีมาตรการป้องกันเข้มข้น เข้มงวดเหมือนกับค่ายทหารจนประชาชนไม่สามารถเข้ามาได้ เพียงแต่มาตรการรักษาความปลอดภัยอาจจะเข้มข้นมากกว่าปกติเท่านั้นเอง อาจจะยกระดับในการคัดกรองบุคคลที่ผ่านเข้ามายังรัฐสภาให้เข้มข้นขึ้น รวมถึงการตรวจรถยนต์ที่เข้ามาก็ต้องเข้มข้นขึ้นด้วย ดังนั้นหากเป็นไปได้ ก็อยากจะขอความร่วมมือจากสมาชิกทุกคนว่า ถ้าสามารถเดินทางมาโดยรถขนส่งสาธารณะได้ ก็อยากจะขอความร่วมมือ แต่ไม่ใช่การบังคับถึงขั้นว่าห้ามนำรถยนต์เข้ามายังรัฐสภา นายสมบูรณ์กล่าว ผู้สื่อข่าวถามว่าหากกลุ่มผู้ชุมนุมปิดล้อมรัฐสภาจะดำเนินการอย่างไร นายสมบูรณ์กล่าวว่าตรงนี้รัฐสภาก็มีความกังวล แต่หากมีความจำเป็นก็จะต้องประสานกับฝ่ายความมั่นคง เพื่อประสานงานในการเปิดทาง ในกรณีที่หากเลิกประชุมแล้ว สมาชิกไม่สามารถเดินทางกลับบ้านได้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคง ที่จะหาทางออกว่าจะทำอย่างไร โดยวางมาตรการเป็นขั้นตอนไป แต่เชื่อว่าสถานการณ์คงไม่รุนแรง เพราะประชาชนจะเข้าใจว่าสภากำลังหาทางออกให้กับประเทศอยู่ นายสมบูรณ์กล่าวต่อว่าส่วนการรักษาความปลอดภัยภายนอกนั้นเป็นเรื่องของหน่วยงานความมั่นคง ซึ่งอาจจะมีการจัดกำลังตำรวจมาที่รัฐสภาแต่ไม่เกี่ยวกับสภา เพียงแต่ได้ขอร้องว่าให้แจ้งให้สภาได้รับทราบด้วย ขณะที่มาตรการสำหรับกรณีที่ต้องอพยพต่างๆนั้น ฝ่ายความมั่นคงก็มีการวางมาตรการอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางบกและทางน้ำ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ผวาทำไม เขาบอกให้คุณลาออกไม่ใช่ให้พวกคุณมาประชุม เด็กเขาคงไม่เล่นสกปรกหรอกนะ ไม่ต้องกลัวค่ะ พวกคุณจะกลัวอะไรกันนักหนา ม็อบเขามามือเปล่า เอาอย่างนี้สิ ขอแนะนำหน่อยนะ ให้ไอ้พวกสวทั้งหลาย เดินออกเป็นถ้วนหน้าก็พอ เพราะว่าสวเขาหน้าหนาหนังเหนียวคงช่วยได้เยอะ ถ้าคุณคิดว่าทำดีทำเพื่อประชาชนกันจริงๆ พวกคุณจะหนีกันทำไมหรอครับ หรือว่าไม่ดีแบบที่ปากเคยพูดไว้กันนี่สิ นิสัยอีแอบเหมือนใครนะที่ขู่เก่งๆ กลัวทำไม เขาไม่ได้มีนิสัยเหมือนเสื้อเหลืองหน้ารามนะ กลัวกันทำไมนะเนี่ย เด็กเขาไม่มีอาวุธกันเลย ไม่ต้องหาทางหนีหรอก แค่เปิดสภา ถกหาทางออกปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศ ไม่ต้องยืดเยื้อต่อไปเท่านั้นแหละ ให้มันรู้ไปเลยว่าจะแก้ไหม จะกลัวอะไรนักหนากับเด็ก เห็นเกณฑ์กึ่งบังคับข้าราชการเสื้อเหลืองมาชุมนุมทั่วประเทศ เสื้อเหลืองพวกมันจะบีบก็ตาย จะคลายก็รอด บางคนต้องฝืนใจมา กลัวลงโทษผิดวินัย ไม่ใช่หรือเอาสิ เอากันให้มันรู้แพ้รู้ชนะกันไปเลย ชักช้าอยู่ทำไมเล่า เอาสัก10 วัน 10 คืนนะ จะได้รู้ว่าเด็กๆกับแก่ๆ ใครจะทนกว่ากัน ที่ตอนหาเสียงวิ่งเข้าหาประชาชนทุกซอกทุกมุม พอได้เป็น หาทางหนีประชาชนก็แค่รับฟังเขาบ้างมันยากมากขนาดนั้นเลยหรือ เปิดใจหน่อยที่บอกว่าจริงใจในการบริหารประเทศอะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ